คุณยายวัย 80 ถูกสองผัวเมียทิ้งลูก 2 เดือนไว้ให้เลี้ยง ทั้งที่เดินไม่คล่องสภาพเวทนาไม่มีนมให้เด็กกิน ลั่นให้เวลาถึงสิ้นเดือนก่อนแจ้งความฐานทิ้งลูก วันที่ 25 มิถุนายน 2516 ที่ผ่านมานะครับ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 ได้เผยภาพพร้อมข้อความประกาศหาคนหาย ที่มีชาวเน็ตฝากตามหา พร้อมระบุข้อความติดขัดเรื่องอะไรก็กลับมาดูแลสู้ต่อไปอย่าทิ้งเด็กไว้เลย โดยมีการเปิดเผยนะครับว่าหนุ่มสาวที่ประกาศหานั้น มาทำงานอยู่ที่ร้านคาร์แคร์และร้านก่อสร้าง ก่อนจะออกจากงานไป ทั้งคู่ยังให้กำเนิดลูกน้อยอายุ 2 เดือน และทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยง ทั้งที่ยายนะครับอายุมากกว่า 80 ปี เดินไม่คล่องและไม่มีนมให้เด็กกิน ทั้งนี้ทางผู้ที่ตามหาประกาศว่า หากทั้งคู่ไม่มีการติดต่อกลับมารับลูก จะมีการแจ้งความเรื่องทิ้งลูก โดยใช้เวลาจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น ขณะที่ชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์คู่รักดังกล่าว ที่มีลูกโดยไม่พร้อมแล้วทิ้งลูกให้ยายที่แก่ชราเลี้ยงดู ชี้ว่าหากไม่พร้อมจะมีลูกก็ควรรู้จักคุมกำเนิดแต่ทีแรก สงสารเด็กที่เกิดมา ขณะที่บางคนแนะนำให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าช่วยเหลือคุณยายก่อนนะครับเพราะไม่มั่นใจว่าพ่อแม่จะมีปัญญาเลี้ยงดูลูกตัวเองหรือไม่ หากมารับตัวเด็กไป